หนูเจ็บท้องแล้วก็จุกตอนกลางคืน
หืม
หนูเจ็บท้องตอนกลางคืน
เจ็บคอเหรอ
เจ็บท้องกลาง
ท้องค่ะ
ยืนขึ้นเลยยืนขึ้นเลย
คืน
ด้วยเหตุผลอะไรกลางวันไม่เจ็บ
มายืนไว้ใกล้ๆหลวงปู่ลูก
ค่ะ
กลางวันไม่เจ็บ
อ่ายืน
เอามือเพื่อให้หลวงตาให้หลวงตาดูหลวงปู่
เจ็บกลางคืนด้วยเหตุผลอะไร ด้วยเหตุผลอะไรกลางกลางวันไม่เจ็บเหรอ
กลางคืน
กลางคืนมันจะเป็นยังไง
นอนหลับปะ
มันจุกๆแล้วเจ็บ
นอนบ่หลับ
จุกแล้วเจ็บเลยเหรอ
นอนบ่หลับ
จ้ะประมาณสองทุ่มจะปวด
ได้กินอะไรก่อนนอนหรือเปล่า
ก็กินข้าวปกตินะคะ
กินหรือเปล่า
ค่ะ
กินข้าวปกติหลวงพ่อ
แต่พอกินข้าวเสร็จก็จะปวด
กินข้าวเสร็จแล้วปวดเหรอ
ปวดทุกวัน
ค่ะปวดทุกวัน
ทุกวันเหรอ
เวลาเดียวกันปะ
ใช่
เวลาเดียวเป๊ะเลย
สองทุ่มก็คือสองทุ่มเลย
แล้วมาเบอร์ดูดิ
ค่ะ
แล้วหมอเขาว่าไง
หมอเขาว่าวิจัยไม่มีไม่มีอะไรก็
ไม่มีอะไร
ค่ะ
ตอนนี้ปวดอยู่เปล่า ตอนนี้ปวดอยู่เลยเหรอ ปวดแบบแสบหรือปวดแบบจุกหรือปวดแบบอะไร
จุก
จุกเหรอแน่นๆเหรอ แล้วถ่ายถ่ายออกก็เปล่า
ครับสิหลวง เอามือพนมไว้ลูก
พนมมือลูกพนม
ทุก ถ่ายทุกวันหรือเปล่า
เออคุยกับหลวงปู่
ค่ะถ่ายทุกวันค่ะแต่ก็ยังเจ็บอยู่
เจ็บตอนกินอิ่มหรือว่าเจ็บตอน
เจ็บประมาณสองทุ่มค่ะหลวงพ่อ
หลังกินข้าวเสร็จสองทุ่ม
งั้นตอนกลางวันเจ็บป่ะ
กลางวันก็เจ็บเป็นบางครั้ง
เป็นบางครั้ง
ค่ะ
แล้วกินข้าวเสร็จปุ๊บเจ็บเลยหรือว่าต้องรอสักพักค่อยเจ็บ
บอกหลวงตาขึ้น
อืม
หรือบางทีก็ไม่เจ็บ
กินข้าวแล้วก็เจ็บ
กินข้าวเจ็บเลยเหรอไม่โรคกระเพาะเปล่าวะเป็นแผลเปล่า เล่นเกมเปล่า
มีข่าวตรงเวลาวะ
เล่น
เล่นเกมปะ
เล่นเกมเปล่า
เล่นค่ะ
เล่นเกมเสร็จทุกคน
เครียด
เล่นเกมไม่ได้สมองมันเครียด ตกกลางคืนมันจะแบบเก่ง
นอนเนาะ
ถ้าไม่เลิกเล่นเกมนะ
เห็นไหมหลวงตาบอกเห็นไหมหลวงตาบอก
เมื่อก่อนเราก็เป็น
จ้ะ
ทำงานเครียดอ่ะเราก็นึกว่ากลางวันไม่เป็นไรตกกลางคืนนะ อ้วกทั้งคืนเลย พวกเล่นเกมจะเป็นอย่างนี้หมด ระบบจะเสียสมองจะเสีย เลิกได้ป่ะ
อืม
คิดดี
อืม
บอกหลวงตาสิมันไม่หายนะ
นี่เป็นโรคเครียดไง มันเล่นเกมมันแบบ <laughs> แล้วก็ตกกลางคืนมันไปล็อกหัวสมองมันนะ แล้วกระเพาะมันก็เลยทำงานไง คนเครียดแล้วมันกินอะไรไปแล้วมันจะท้องอืดท้องแน่น
แล้วไปหาหมอหมอบอกว่าไม่มีอะไรก็กลับมาสองรอบสามรอบ
ครับเหมือนในนี่กัน
ก็กลัว
เลิกเล่นเกม
กลัวน้องจะมีอะไรไงหลวงพ่อ
อยากจะมีร่างกายที่
เห็นราศีนงอุดม
สบายตัวเปล่า เกมเนี่ย
เออ
อย่าไปยุ่งมันมากนั่นเลย
ก็ไม่อยากให้กลับไปอยู่บ้าน
เสียเวลาเปล่า
อืม
เสียเวลาเปล่า มันสนุกใช่ไหม
อืม
แต่มันเสียเวลาป่ะล่ะ กี่ขวบแล้วสิบไปยัง
เจ็ดขวบค่ะ
เจ็ดขวบเหรอ
ค่ะปหนึ่ง
เนี่ยมันเอาเกมพวกนี้มาใส่เด็กเนี่ยสมองเครียดหมดนะเนี่ย สมาธิสั้นด้วย มันไม่ใช่สั้นหรอกมันไม่สนใจเรื่องที่แบบว่าไม่สนุก มันจะสนใจในเรื่องที่สนุกใช่ไหม ถ้าเรื่องเรียนไม่ค่อยอยากจะฟังเท่าไหร่ใช่ไหม แล้วมันเลยมีปัญหามาถึงท้อง คิดให้ดีตามเหตุผล ใช่ป่ะเหมือนเราเก่งใช่ไหม สมองมันเครียดใช่ไหมมันสู้ใช่ไหม ท้องมันก็ตึงใช่ป่ะ กระเพาะมันก็เลย หลั่งน้ำย่อยน้ำอะไรก็ไม่รู้กรดน้ำกรดเนี่ยน้ำกรดมันออกมา
จ้ะ
แล้วบางทีเล่นเล่นเล่นไม่ค่อยกินข้าวด้วย กินตรงเวลาเปล่า กินข้าวตรงเวลาเปล่า
กินทุกวันกินร้องกินอีกกินได้ว่า
ลองดูเด้ไม่เล่นเกมสักห้าวันดูเด้ท้องมันจะหายเปล่า ดีป่ะล่ะทดสอบกัน ตัดใจยากใช่ไหม
การ์ตูนดูการ์ตูนเกมไม่ต้องเล่นแล้วงั้น <laughs> เนาะดูการ์ตูนเปิดการ์ตูนให้ดูไปงั้นให้ดู
ฮะ เล่นที่มือถือเหรอ
ค่ะ
ใช่ป่ะ เอามือถือไปฝากยายก่อน
จ้ะ
บอกว่าอ่ะช่วงนี้ไม่เล่นก็ได้ แล้วดูได้มันจะปกติเปล่า เข้าใจเปล่า นี่ตกลงมา มาให้รักษาใช่ไหม ก็นี่ไงวิธีรักษา คนไข้มันต้องร่วมมือด้วยดิ คนไข้มันไม่ร่วมมือ
ครับบอกหลวงพ่อที่ลูกครับนะตกลงนะครับอ่า
ตามนี้ป่ะลองเลิกดูก่อนห้าวัน เข้าใจป่ะ มันจะได้คลายปกติเราก็ไปหาหมอเนี่ย รักษาให้ก็ไม่หาย ตกกลางคืนนะลุกขึ้นมาอ้วกทั้งวันทั้งคืนเลยลื่นตั้งแต่เที่ยงคืนไปถึงตีสามตีสอง
จ้ะ
ตอนที่ทำงานใหม่ๆเพราะเราเครียดไง เราแบบไหนจะ คิดเรื่องงานไหนจะเล่นหมักไอ้หมากรุกอีกไหนจะอะไรมัน แล้วก็คิดว่าสมองเราพอ
แล้วเวลาเวลาสี่สองทุ่มไปหลวงพ่อ อู้ยปวดเอาเป็นเอาตายนะจนไม่ได้หลับได้นอนด้วยไง
มันปวดเดชเพราะว่ามันระบบมันเสียไง แล้วทรมานนะป่ะล่ะ
ทรมานไหมลูก
อืม
นั่นแหละเห็นไหม
อืมแล้วตกลงคิดได้ป่ะเนี่ย คิดตามเหตุผลว่าทรมาน กับสบายตัวแบบชอบแบบไหน ชอบสบายตัวป่ะ ชอบสบายตัวก็ต้องมีเงื่อนไขว่าต้องไม่เล่นเกมปล่อยจิตใจให้มันสบายเข้าใจป่ะโล่งโปร่ง เนี่ยอย่าเครียดปุ๊บ ร่างกายมันก็จะได้พักผ่อนเข้าใจป่ะ ท้องมันจะได้หย่อนเนี่ยเนี่ยท้องตึงเนี่ยมันเกร็งเนี่ย ใช่ป่ะ แล้วมันไม่มีกีฬาเล่นบ้างเหรอ มีป่ะ ฟุตบอลเตะเขาบ้างป่ะ
อืม
ยังไม่ให้เตะปหนึ่งปหนึ่งยังไม่มียังไม่มีฟุตบอล
ฟุตบอล ไม่เลย
ค่ะ
อืม ยัง
ไปโรงเรียน
เขายังไม่ให้เล่น ไปเล่นกีฬาอย่างอื่นดีกว่าเข้าใจป่ะ เนี่ยเล่นไอ้พวกเกมนี่นะตาก็จะเสีย ใช่ป่ะ
ค่ะ
อย่านะ อย่าเวลากลางคืนเนี่ยนะ อย่าปิดไฟแล้วให้เขาเล่นนะ ตาเขาจะบอดเลย
ค่ะ
เข้าใจป่ะไม่ใช่เขาปิดไฟกันหมดปั๊บเราก็เปิดดูใช่ไหม เคยมั้ย เขาปิดไฟหมดนะอย่าเล่นถ้าจะเล่นเปิดไฟเข้าใจป่ะ
เปิดเปิด เปิดไฟ
ไม่งั้นม่านตาจะมีปัญหา อันที่หนึ่ง เลิกเล่นเกมดูว่ามันจะไม่เครียดนี่เล่นวันละกี่ชั่วโมง
ไม่วันบางทีเขาก็หยุดเวลาเขาปวดท้องเขาก็หยุดเลยเขาทิ้งเลยเขา
ฮะ
เวลาปวดท้องไม่เล่นเลยไม่เอาเลย
เวลาปวดมันเล่นไม่ได้ไงแต่เวลาไม่ปวดมันเล่นขนาดไหน
นะทิ้งเลย เล่น เล่นกลับจากโรงเรียนก็มาเล่น
เล่นจนถึงกี่ทุ่ม
เล่นประมาณห้าโมงเย็นแล้วก็หยุดเล่นแล้วก็ไปทำการบ้าน
เท่าไหร่ พันสี่ยี่ห้า
แล้วกลับมาเล่นต่อ
จ้ะ
อ่าเสร็จ
<laughs> ยิ้มใหญ่เลย
เอาไงดี
หลวงพ่อครับพันสี่ร้อยยี่สิบเก้าบาทครับ
ตกลงเอายังไงดี
ไม่มีอะไรนะหลวงพ่อเนาะ
มาหาหมอก็มีอย่างนี้เท่านั้นเองอ่ะ
จ้ะ
มีทอนปะ
เล่นเกมอันที่สองอ่ะเดี๋ยวยาหอมลองกินยาหอมเด้
พันสี่ร้อยยี่สิบเก้า ก็ทอน มาเจ็ดสิบ เอ็ด
มันมีแผลในกระเพาะแล้วกินยาหอมเคยกินหรือเปล่า
เจ็ดสิบเอ็ดบาทใช่ไหม
ยาหอมกินแล้ว
พันสี่ร้อยใช่ไหมยี่สิบเก้าใช่ไหม
เขาเรียกอะไรวะ ยาหอมกินแล้วมันจะไปรักษาแผลนี่แหละ ชงน้ำ น้ำอุ่นๆนะให้เขากิน
ค่ะ
เนี่ยนะ ช้อนชานั่นแหละแล้วก็ปาดแล้วก็ให้เขากิน
แต่กินยาก็กินง่ายอยู่หรอก
กินง่ายบ้าง
ยาอะไรกินหมดขอให้กินยา
โอเคใช้ได้ กินยานี่วันละสี่ครั้งเข้าใจป่ะ วันละสี่ครั้ง เนี่ย กินหมดเนี่ยก็จะดีขึ้นเลย เดี๋ยวคืนนี้กลับไปกินดู
ค่ะ
อย่าร้อนมากอุ่นๆน่ะ
เอาน้ำชงให้เขาใช่ไหมคะ
เออ ขนาดนี้ก็พอเนี่ย ถ้วยอย่างนี้ก็ได้ นี่ก็ได้ พออึบเข้าไปปั๊บใช่ไหมแล้วก็ตามน้ำเปล่านิดหน่อย
ค่ะ
แล้วก็เอานี่ไปหนึ่งอัน เวลามันรู้สึกขมใช่ป่ะ เอาไปอมหน่อยหนึ่งเข้าใจป่ะ เดี๋ยวลองดูเดรสชาติโอเคป่ะ รสชาติพอไหวป่ะอันหนึ่งเม็ดได้มือ ลองชิมดูเด พอไหวไหม นี่เลยเอาไว้ดับ ดับความ แบบว่ายามันอาจจะขมนิดหน่อยแต่ไม่ขมมากหรอก เข้าใจป่ะแล้วก็นี่อมมันก็จะชุ่มคอโอเคป่ะ ตามนี้อันนี้ไปหนึ่งอัน
สาธุ
นี่ไปสองอัน
ธุด้วยสาธุลูกสาธุเออ
เอาน้ำมนต์มาสุด
เอานั่งลงนั่งลงหลวงพ่อ
อย่าเพิ่งไป
นั่งลง ยกมือไหว้ สาธุ
พุทธัง โอพุทโธสลายกันองค์ธรรมสลายองค์ธรรมสลายพุทโธพุทโธพุทโธ นะโมพุทโธเพื่อ กลัวพุทโธพุทเทน ปวดที่ท้องอย่างเดียวเหรอ ปวดหัวด้วยป่ะ ท้องอย่างเดียว อ่า นี่เป็นหลานเธอเหรอ
ค่ะลูกลูกชาย
ลูกของลูกชาย
ค่ะ
มีกี่คน
ของลูกชายใช่ไหม
ไม่เขามีพี่น้องกี่คน
หลานทั้งหมดอ่ะ
อ๋อมีมีมีสามคนพี่น้องพี่สาวแล้วก็
สองคนอันนี้คนคนอะไรคนโตเหรอ
กลาง
คนกลาง
ค่ะ
อ้าวเด็กดีเอ้ย ตั้งใจตามนี้นะขอให้หายเอาบุญหลวงพ่อไปเรียบร้อยเอาน้ำมนต์ไปกินด้วย
สาธุลูก รู้เอาอ่านถวายหลวงพ่อลูกอ่า
แล้วมายังไงใครเป็นคนแนะนำมา
เขาเห็นในยูทูบ
สองมือลูก
เขาเห็นแม่วันเขายังว่าเฮ้ยแม่วัน
อ่ะยกสองมือจับสอง
รู้จักได้ไงวะ
ค่ะ
มือยก
แฟนคลับเหรอไหนไหนไหนสัมภาษณ์เดี๋ยวยืนขึ้นหน่อยเดี๋ยว แฟนคลับตัวนี้ยืน
ยืนขึ้นยืนขึ้น
อ่ะเอาเอายืนแล้วอ่าถวายหลวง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 ตาลูก
อ่ายืนขึ้นยืนขึ้นลูกยืนขึ้นครับเอามาใกล้ๆลูก
เธอ เดี๋ยวมาสัมภาษณ์หน่อยเดี๋ยว
เอาแฟนคลับ
ดูมากี่เดือนแล้วครับ
อืม อืม
ดูมานานยัง
นานแล้ว
ประมาณ
อืม
เดือนหนึ่งสองเดือน
กี่เดือนแล้ว
หลายเดือนวะ
หลายเดือน
หลายเดือนเลยเหรอ
ใช่
ตอนแรกที่เห็นนี่เห็นใครก่อนตอนนั้น
หึ
เห็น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 ใครก่อนเห็นเห็นแม่วันนะวะ รู้จักแม่วันนะวะ แล้วยังไงแล้วเขาแสดงท่าเด็กเหรอ
ชอบกุมาร
แล้ว
เคยดูแม่วันในโทรศัพท์
ดูในโทรศัพท์เหรอ เอาแล้วแล้วเห็นเขาตอนนั้นน่ะเขาเป็นผู้ใหญ่หรือเป็นเด็กที่เขาแสดงตัวอยู่
อืมเป็นเด็ก
เป็นเด็กด้วยเหรอแล้วก็เลยดู ตั้งแต่นั้นดูมาแล้วก็ให้ใครดูในบ้านให้ดูให้ใครดูเอาไปให้ใครดูบ้าง
อืมยายกับหนู
ให้ยายเหรอ เธอเขาให้เธอดู
เปิดมันเด้งเขาเล่นนั่นแหละมันเด้งขึ้นมาไงจะเด้งขึ้นมา
งั้นแล้วเขาให้เธอดูเหรอ
เขาเขี่ยเขี่ยไปทีแรกหนูจะเห็นเองบอกว่าเนี่ยเดี๋ยวจะเปิดให้ดูเนี่ย จะเจอหลวงพ่อกับแม่วันให้ดูเขาก็นอนดูด้วยนั่นแหละนอนดูด้วย
เออเขาบอกเขาจะไปให้ดูเหรอ
จ้ะ
แล้วตอนนี้มาดูเยอะป่ะ เป็นแฟนคลับเหรอ เรียกว่าดูบ่อยป่ะ ทุกวันนี้ยังดูอยู่ป่ะ
อืม
นานๆดูทีนึงแล้วแต่มันขึ้นไม่ขึ้นใช่ไหม
เดี๋ยว
แล้วหาเจอหาเป็นนะบอกว่าจะไปดูช่องไหน
เองเลยใส่ไป
หาเป็นว่า มันจะมีมันจะมีแบบว่าเข้าไปเป็นเขาเรียกว่า เขาเรียกว่าติดตามอ่ะเห็นนะป่ะแล้วกดติดตามป่ะ
ไม่
ขี้เกียจติดตาม หรือว่าไม่รู้ลืมไป
ลืม
ไปกดติดตามเวลาเขามีอะไรใหม่ๆปั๊บจะได้รู้ว่าอ๋อมันเป็นอย่างนั้นอย่างนี้เข้าใจป่ะ
ครับลูก
เราจะได้เป็นแฟนคลับไงแฟนคลับ
ตา ติดตามอยู่แล้ว
ตัวจิ๋ว
โทรศัพท์สามสามเครื่องเขาก็ไป ยายกดติดตามไว้เขาไงเขาก็เห็นทุกเครื่อง
เหรอ
ค่ะ
ไปกดติดตามเอานะเข้าใจเปล่าเผื่อมีข่าวสารจะได้รู้กัน เรียบร้อยแล้วหายแล้วก็ มาเอายาอีก มีอยู่ถึงไหนนะ
อยู่พิจิตรค่ะ
พิจิตร
ค่ะ
นี่มาจากพิจิตรเหรอ
ค่ะมามาตั้งแต่เมื่อวานมาอยู่กับหลานเขาหลานมาส่งค่ะ อยู่พิจิตร
ตั้งใจมาที่ไหนบ้าง
ตั้งใจมานี่เลย
ใครเป็นคนตั้งใจ
ตั้งใจตั้งใจทั้งหลานทั้งเนี่ยชวนไปหาหลวงตาเนาะ
อ๋อเราไม่ได้อยู่กรุงเทพเหรอ
ค่ะไม่ได้อยู่มาจากพิจิตรเลยค่ะ
โอ้แล้วมันนั่งรถอะไรมาวะ
นั่งรถตู้มา
พิจิตรพิจิตรเลยเหรอ
ค่ะจากจากพิจิตรเลยค่ะ
เอาไปเอาไปไปกิน อ๋อมาจากพิจิตรเหรอลูกหลวงหลวงพ่อเงินหรือเปล่า
ใช่ห้อยหลวงพ่อเงินเนี่ยเขา
เคยไปวัดหลวงพ่อเงินหรือเปล่า
ไปมาแล้วค่ะ
ลูกหลวงพ่อเงินเหรอเอ้ยนี่หลวงพ่อเงินหรือเปล่าเอ้ยใช่นี่ว่าเอ้ยใช่ได้เว้ย อ๋อหลวงพ่อเงินส่งมาเหรอตัวแทน ใช่ได้ ตามนี้ เข้าใจป่ะเล่นให้น้อยๆเข้าใจป่ะ ไหว้พระสวดมนต์น้องก็บอก ไม่ได้ไหว้เลย ไหว้ไหว้ไหว้พระสวดมนต์น้องก็ป่ะ ไหว้ป่ะ
ค่ะมาทำวัด
เขาทำวัดเย็นเหรอ
ไม่เห็นเห็นยายเห็นย่าทำเขาก็เลยนั่งด้วยเพราะ
เธอทำ
ค่ะ
ถ้าเขาจะทำกับเธอด้วย
พระ ค่ะ
ดีมากใช้ได้
วันพระ ส่วนมากจะทำวันพระตอนเช้าเย็น ก็ส่วนมากหนูปฏิบัติอยู่แล้วทีนี้ช่วงนี้เขาไม่สบายหนูเลยไม่ได้ไปเลย
เหรอเหรอเหรอ
ค่ะ
เออดีเออปู่เวทไปอันหนึ่งเว้ย
<laughs> หนูจะปฏิบัติอยู่แล้ว ปีนี้หนูไม่ได้ไปเลยปีนี้เพราะมาเที่ยวปวดท้องอยู่เลยไม่ได้ไป
ยี่สิบยี่สิบ ไม่สามอันเลย เอาไปสามอัน เดินทางมาไกลเอาไปสามอันเลย แบมือ ตามนี้
พ่อเป่าหัวด้วยจริง
แล้ว มีอะไรก็
ค่ะ
เขาจะมีเหตุต้องมากรุงเทพอีกหรือเปล่า เขามีเหตุอะไรต้องมากรุงเทพบ้าง
ไม่เลยค่ะ
ไม่มีไม่มีไม่
ตั้งใจมาตรงๆเลยมาให้
เหรอ
ค่ะ เพราะไปโรงพยาบาลแล้วเขาเขาเขาไม่หายเขาไม่รู้ตัวโรคกลัวเขาจะมีอะไรมาก็เลยพาไปหาหลวงพ่อไปเนี่ยไปไหมเขาก็มา
แล้วแล้วนี่เบาลงหรือยัง
ยัง
ยังปวดอยู่อีกเหรอเอาเรามากินเดี๋ยวนี้เลยเอาเอาเอาไปชงเอาเอาน้ำอุ่นมาหน่อยเด้อ อันนี้นี่นี่กินเลยลองดู มันปวดมากเหรอ เนี่ยตักแบบนี้นะ เออเอามาช้อนมา โอ้นี่ร้อนจี ปิดปากพองๆ นี่ดูขนาดนี้นะ เอาน้ำมนต์มาขวดเลยวะ เอาน้ำมนต์กลับไปกินด้วย
ค่ะ
ร้อนไปปะ ลองดูดิ ลองดื่มดิ ดื่มเข้าไปเลยปุ๊บปุ๊บปุ๊บเลย เอาถือสองมือ ร้อนปะ
อืมไม่ร้อน
ไม่ร้อนดื่มไปเลยปุ๊บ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 ไปเลย
อ่าดื่มเลยลูกดื่มเลยหนูจะได้
ดื่มไปเลยเอาช้อนออกแล้วดื่มไปเลย แล้วมันจะรักษาโรคในท้อง ดื่มไปเลยแล้วเดี๋ยวเอา
อืม
ค่อยๆกินลูก
เกินลงไปลูกเกินลงไป
มันไม่
ในนี้น้ำเย็นไม่ใช่เหรอ
น้ำอุ่น
ไม่เป็นไรเราก็กินกันนั่นแหละแล้วเดี๋ยวค่อยกินนี่
อ๋อน้ำอุ่นเหรอ
เขาเคยกินยาหลวงตาแล้วมัน
แล้วเดี๋ยวมันจะหาย
มันขม
ขม
ขมเหรอไม่เดี๋ยวกินนี่เดี๋ยวพอกินรีบๆดื่มเข้าไปครึ่งถ้วยแล้วกัน
ไม่ขี้เละ
เด็กอะมันเป็นโรคนะมันเป็นหวัดเป็นอะไรพวกกินเนี่ยหายเลย
หลักๆที่มันขมคือขี้เละ
ปั้นเราใส่ขวดมาเด็กหน่อยกิน
ทำใจให้มันสบายสบาย
มันขมกับมันอัน
เออ
เออแต่ <laughs> อย่าไปอ้วนแต่หลวง
โอ้ดีนะยังยอม
อ้วนแต่หลวงตานะลูก
เคยได้ยินไหมลูกฝานเป็นลมขมเป็นยา
เออครับเดี๋ยว
นี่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 
เขียนครับ
ยาเนี่ยเขาเป็นต้องขมเข้าใจป่ะแต่มันไม่ขมมากหรอกมันไม่ไม่ได้หรอกเดี๋ยวสักพักมันก็จะโล่งโปร่งเลยเนี่ย
ขม
ถ้ากินได้นะแข็งแรงเลยเขาบอก แล้วเขาก็นั่นแหละเขาจะรักษาโรคในกระเพาะอันนี้โรคกระเพาะจะจะหายเลยมันจะไม่ปวดอันนี้มันปวดแสบด้วยใช่ไหม ปวดแสบป่ะ ปวดจุกใช่ไหม ปวดจุกมันจะเป็น กล้ามอะไรวะกระเพาะเก่งมากเกินไปเลย ชาตินี้ไม่ได้ฆ่าสัตว์หรือเปล่า ได้ทำแมลงอะไรป่ะกบเขียดมีป่ะ ไปทำอะไรเขาบ้างหรือเปล่ามีไม่มีเลยเหรอ ยังพอกินได้อยู่ป่ะ อีกสักนิดหน่อยวะนิดหนึ่งขึ้นอึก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 เลยอย่าไปกินนิดเด็กคือให้มันเข้าไปเลยเด็กแบบปื๊ดเลย
กั้นใจเลยลูกกินอึกอึกอึก
เอออึดอึดไป
เลย
เอากินเดี๋ยวจะได้หายนะลูก
เลย นี่เมื่อกี้เราก็กินนี่เราเรียนเราก็กินเนี่ยนี่ดูเราก็กินให้ดูก็ได้วะ
เออหายเลยทีเนี้ย
กินแล้วมันยังไงวะนี่ กินไปแล้วทีหนึ่งกินอีกทีก็ได้วะ กินเป็นตัวอย่างเลย นี่ผมบอก กินได้เลยเนี่ย มันติดด้วยกัน นี่มันร้อนเกินวะ
ควันชุยเลยนะหลวงพ่อ
ร้อน
<laughs> ควันชุยเลย
เอาดื่มดิกินได้เลย มันเป็นเหมือนกับเหมือนกับอะไรวะ เหมือนกับกินรากไม้นั่นแหละ มันร้อนไปหน่อยนึงไม่ได้ขมมากมายเท่าไหร่หรอก
จับดีๆลูกเดี๋ยวหล่นลูกเอาเอาจับดีๆจับดีๆเอาเอามานี่เอานี่เอาเหรียญมานี่เอาหลวงพ่อมานี่เอา
พอดีพอใช้ได้ ห้ามใจได้ก็ ห้ามใจได้ก็หาย
เอากินกินเก่งเก่งค่อยๆลูกค่อย
เอาเลยดื่มเลย
เอือกเอือกกินคือกินน้ำลูกเอือก
ๆเออเออ
อย่าไปคิดว่ามันขมเนี่ยคิดว่ามันเดี๋ยวก็มันเดี๋ยวก็หาย
อย่าอม เอื้อนเอือกเอื้อนเอือก
อ่ะ
ใจเย็นๆใจเย็นๆ
อย่าอย่า
อย่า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 ไปคิดว่ามันขม
อย่าฟุ้งออกปากเด้อ
มาถอยมานี่ก่อนลูกถอยออกมาก่อนก็ได้มาเดี๋ยวก็เดินถึงหลวงพ่อหลวงตาหลวงพ่อมา เออเอาดื่มน้ำนั่นก่อนลูกดื่มน้ำมนต์ก่อนงั้นนะ
อ่า
เออ เออ เอามานั่งลงนั่งอ่ะนั่งลงนั่งลงนั่งลงทำไมกราบหลวงพ่อก่อน กราบหลวงพ่อยังไม่ได้ไง
อะไรพี่
กราบสามทีตัวเนาะ
เอาน้ำมนต์มีได้มันลุกขึ้นเลยดิ
ไปไปหาหลวงตา
ลุกขึ้นมาหาหลวงพ่อ
ตะกี้มันลงมาถึงท้องแล้วป่ะ ตะกี้ดื่มมันลงไปถึงท้องแล้วป่ะ ถึงไม่ถึง
ถึง
แล้วตอนนี้เป็นไงบ้าง เท่าเดิมหรือว่าดีขึ้นวะ เบาขึ้นวะ เบาขึ้นเห็นไหม เฮ้ยของมันดีนี่หว่า เบาป่ะตามความเป็นจริง รู้สึกท้องมันเบาขึ้นหรือเปล่า นี่นี่เลยนี่เลยนี่เลย
ไม่ถ้าไม่เบาจะได้กินอีก
นี่เลยนี่เลยนี่เลย
เรื่องของเรื่อง
มันฉลาดเลย
มันเบาขึ้นป่ะตามตามความจริง รู้สึกมันคลายหน่อยป่ะ
นิดหน่อย
ดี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 
กินอีกน้อยไม่ใช่กินอีกนิดหน่อย
อีกสักหน่อยวะ
เดี๋ยวเราพูดได้แบบพูด
กินเถอะดีไม่มีปัญหาหรอก เดี๋ยวมันจะชินเองแล้วกินแล้วดีแล้วไม่ได้ไปกินยาฝรั่งเขาบอก
มันถอยออกมาแล้วขยันพูดหรอก
ค่อยๆกินแล้วอย่าไปแถวหลวงตาลูกเออ
นี่เขากินเนี่ยชนแก้วกันได้วะ
เออ <laughs>
เดี๋ยวเดี๋ยว ไม่เป็นไรเป็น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 รากไม้มันเขาเรียกอะไรวะ
เพิ่นถึงเรื่องแล้ว คอยเอา
กากมัน
เป็นอะไรวะไอไอไอเขาเรียกอะไรวะ ใบขี้เหล็ก ก้านขี้เหล็ก
อันหนูจะกินถอยถอยออกจากหลวงตาก่อนเดี๋ยวจะจะอึกเสร็จหลวงตาลูกหนูถอยมานิดหนูก็ดื่มเลย
เขาไว้ต้มกินเนี่ยเป็นกินแกงไง อ่าไม่เป็นไรกินข้าวดื่มไปเท่าที่ได้
อ่าอ่าดื่มเลยลูก
หันไปทางย่านะลูก
เออหันมาทางนี้ก็ได้หรือหันมา
เท่า
เอากินปุ๊บมันไม่ไหวก็พวดออก
นั่งลงก่อนนั่งลงก่อนก็ได้เอาค่อยๆนั่งเออค่อยๆเออเอาดื่มน้อยๆทำไมอ่ะ
เอาเตรียมเตรียมไอเตรียมเอานี้ให้มันหน่อยให้มันอมหน่อย แกะมันเลย
สกปรกนะไม่เอา
กินนะจนนะลูกเอา
อึกอึกอึกเลยอย่างหนัก
อึก
อย่างเร็วเดี๋ยวอย่าช้า
อึกอึกอึกกั้นใจเอา
เลิกเลิกหาย
ข้าวเดียว หูจักว่าข้าวเดียว
ครับ
มันดูนะ
กั้นใจเอาข้าวเดียวหนึ่ง
ทำหน้าบอกว่าลุงทำหน้า
ไอ้กึกเดียวพอละไอ้กึกเดียวพอละ
ร้อนไหม
มันบ่ร้อนแล้วมันบ่ร้อน
ร้อนไหม ตีอ่ะมีตึง
อุ่น
เออไม่เอาอย่างไงเสียดายใช่ไหม
ยายกินเลย
เอาไม่เป็นไร
ยายกินลูก
เสียดาย
ยายกินเข้าไปดีเดี๋ยวกินเดี๋ยวจะโล่ง กินแล้วเดี๋ยวเธอนั่งรถไปนะแบบเบาตัวเลย
ค่ะ
เธอจะไม่ปวดไม่เมื่อยเลย
ไปคือยาหอมเขาเนี่ยเนาะ
ๆก็ยาหอมซะเนาะ
เนี่ย
ดีจะ
แต่สูตร
อันน้ำมันต์
ตาย
สูตรนี้เทวดาบอกมาเด้หลวง
ใส่
เนี่ย
พ่อบ่ได้มานั่นนะ
แม่อันน้ำมันต์ใส่กินมันมุกสบาย
อันน้ำมนต์ใส่กวกกวกกวกสดกินไหม
อ่าเป็นไงตอนนี้ท้องเป็นไงบ้าง
หายยัง
ไปแล้ว
ว่า หายแล้ว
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 หายเลยเหรอ
โอ้ยนาย
กลัวได้กินอีกไหมแม่นบ่
เดี๋ยวได้กินอีกละมั้งนี่
ฮะ ว่าหายเนี่ยกลัวได้กินไหมบ่
เนี่ยมาสัมภาษณ์หน่อยเดี๋ยวยกขึ้น
ไปลุกขึ้นไปหาหลวงตาก่อนเออ
อ้าว
ดีขึ้นกี่เปอร์เซ็นต์
อืม ห้าสิบ
เหลือห้าสิบเลยเหรอใช้ได้เวลามันปวดปวดก็ฝืนใจกินไปก่อนแล้วกันนะเข้าใจป่ะ เออมันเบาแล้วนี่หว่าใช้ได้ โล่งแล้วยังโล่งแล้วยังตอนนี้
ดวงแล้ว
โล่งแล้ว ใช้ได้
ชอบใจ เอานี่อันอันนี้ อ่ะ เอานี่ไงเม็ดหนึ่ง
เรียบร้อย
จ้ะเรียบร้อยกราบหลวงตาก่อนลูกกราบหลวงตาก่อนจ้ะกราบก่อนสามทีเนาะ
บ๊ายบาย โชคดี
เอา หลวงตา
เข้าไปใกล้ๆลูก
อ่ะหลวงพ่อเงินคุ้มครองด้วยหลวงพ่อเงินเนี่ย
พ่อพระ
เขาชอบรักษาคนนะ โชคดีเรียนเก่ง
ได้จอย
อ่ะปลอดภัยโชคดีไปได้